โซเชียลแตกค่ะหลังจากที่ทางพ่อบิ๊กแล้วก็แม่แพรวไปชมน้องนาริตะเต้นที่เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร เรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไงและหลังจากที่ได้มีการไปชมการแสดงคุณพ่อคุณแม่ได้มีการออกมาโพสต์ถึงลูกสาวนั่นก็คือน้องนาริตะทำให้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นจับจ้องมากๆเลยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็โพสต์แตกต่างกันออกไปคือเรื่องนี้นะคะหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะก็ยอมรับเลยว่าเป็นเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆและน่าจะเป็นงานแรกครั้งแรกหลังจากที่เลิกลากันมาที่พ่อกับแม่นั้นไปร่วมแสดงความยินดีกับลูกสาวค่ะก่อนหน้านี้นะคะย้อนกลับไปในวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ทางน้องนาริตะนะคะก็ได้มีการไปโชว์เต้นที่เซ็นทรัลเนาะทุกคนแล้วในวันนั้นน่ะก็มีทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการโอ้โหยกทัพครอบครัวไปแสดงความยินดีเลยนะคะคือแบบว่าคึกคักมากๆไม่ว่าจะเป็นอ่าลุงเอยป้าเอยป้าแอนเอยนะคะปับปีซันแพรวพราวคุณแม่นี่แหละแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวของทางซันวงศ์ธรก็คืออ่าพ่อลบกับทางแม่โอ๋เนาะก็ได้มีการไปชมเด็กๆอ่าทำการแสดงด้วยและอีกคนนึงที่ไปนั่นก็คือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็ได้มีการไปชมน้องนาริตะทำการแสดงเช่นเดียวกันค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ภาพออกมาบอกเลยว่าเนี่ยมันก็กลายเป็นวันนี้ที่ทุกคนรอคอยวันที่แพรวพราวกับบิ๊กเนี่ยทำหน้าที่พ่อแม่ร่วมส่งกำลังใจให้น้องนาริตะนั่นเองค่ะคือมันเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจมากๆนะคะถือว่าสร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากเมื่อทางเนี่ยอดีตสามีภรรยาบิ๊กแล้วก็แพรวเนี่ยเนาะปรากฏตัวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งนะคะทำเอาหลายๆคนเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมก็มีเนาะที่สองคนเนี่ยทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ในการสนับสนุนลูกสาวคนเก่งนั่นก็คือน้องนาริตะที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมนะคะณเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครบอกเลยว่าการปรากฏตัวในครั้งนี้ของบิ๊กเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ด้วยบอกว่าเนี่ยตนเนี่ยได้มีการแอบมาส่งกำลังใจคนสวยนะคะในการทำการแสดงน้องนาริตะแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการโพสต์รัวๆเลยนะคะในเพจบอกว่าตนนั้นมาดูลูกนู่นนั่นนี่นะคะครั้งแรกที่ได้มาเชียร์ลูกเยอะแยะมากมายแพรวพราวก็โพสต์เช่นเดียวกันนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้สถานะความสัมพันธ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปเนาะแต่ทั้งคู่ยังคงรักษาต้นแบบที่ดีให้กับลูกสาวนั่นคือการเป็นคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะคือหลายๆคนก็มีการมาตั้งคำถามว่าแบบเนี่ยแม้สถานะจะเปลี่ยนไปแต่คำว่าพ่อแม่เนี่ยไม่มีอะไรมาเปลี่ยนได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมอ่ะแล้วพอต่อมาทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปภาพโพสต์คลิปกับน้องนาริตะเยอะแยะมากมายแล้วจู่ๆก็ได้มีการมาโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ตีประเด็นออกไปต่างๆนานา ซึ่งทางบอสบิ๊กเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการออกมาโพสต์ว่า วันนี้ที่เห็นนาริตะเนี่ยนางไม่ค่อยยิ้ม ตอนพ่อไปยืนดูลูกแสดง คือลูกผมทำตัวไม่ถูก มองชีหน้าอ่าประมาณว่าเนี่ย มองแล้วรู้เลยนะคะ มองหน้าชีแล้วรู้เลยว่าเนี่ยใจนางดีใจมากที่พ่อไปชมการแสดงแต่นางสตันและวางตัวไม่ถูกอันนี้เข้าใจลูกสาวมากๆ เอาง่ายๆคือน้องอาจจะเขินคุณพ่อนะคะที่จู่ๆมาเซอร์ไพรส์พอมองมาเห็นคุณพ่อน้องก็อาจจะตกใจยิ้มไม่ออกหลายๆคนก็บอกแบบนี้นะคะ เป็นการเซอร์ไพรส์ลูกสาวที่ดีมากๆเลยนะคะ ในวันสำคัญวันหนึ่งของลูกเนาะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นี่แหละว่าเข้าใจลูกมากๆเลยว่าที่เห็นเนี่ยคือน้องอาจจะตกใจหรืออาจจะสตันอะไรหรือไม่จึงไม่มีอาการยิ้มออกมานั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายว่าเนี่ยมันเป็นธรรมดาของเด็กนะคะที่ไปเต้นไปรำบนเวทีเวลามีพ่อแม่มาดูเนี่ยเด็กๆก็จะมีอาการนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นแทบทุกคนค่ะ เด็กๆคนไหนนะที่ไปทำการแสดงบนเวทีก็จะเป็นงานวันเด็กงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าพ่อแม่ไปดูเนี่ยจะเต้นไม่ออกนะคะจะมีอาการแบบน้องนาริตะเมื่อวานเลยนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะก็อีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะเป็นโพสต์ของทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองซึ่งโพสต์นี้ก็ต้องบอกแล้วคุณแม่เนี่ยออกมาขอบคุณแทบทุกคนเลยค่ะที่อยู่เบื้องหลังการแสดงในครั้งนี้ของน้องนาริตะ คุณแม่แพรวนะคะได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยนะคะบอกว่า ก่อนที่จะประสบการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้นทุกคนรู้ไหมว่ามันเกิดจากความพยายามและตั้งใจของเด็กน้อยคนนี้แม่แพรวส่งเรียนเต้นพื้นฐานมาระยะหนึ่งแล้วกับคุณครูตูนคุณครูจูนแต่พอดีมีกิจกรรมดีๆครูเห็นนาริตะตั้งใจเลยชวนไปด้วย และถามแม่ว่านาริตะสนใจไปร่วมกิจกรรมกับคุณครูไหม แม่แพรวเลยได้มีการไปถามน้องนาริตะแม่แพรวได้มีการไปถามน้องนาริตะว่านาริตะอยากไปเต้นไปโชว์กับคุณครูไหมคะแบบออกงานจริงๆจังๆนะนาริตะก็ได้มีการให้คำตอบไปว่าอยากไปค่ะ อ่าทางแพรวพราวก็เลยบอกว่าโอเคแม่จัดให้ค่ะแล้วแพรวพราวเองก็ได้มีการร่ายยาวไปถึงทุกคนนะคะที่อยู่เบื้องหลังค่ะแต่ด้วยเนี่ยตนบอกว่าตนงานเยอะไม่มีเวลาพาลูกไปซ้อมนะคะก็เลยออกมาขอบคุณอันดับแรกเลยคือป้าแจ๋วทั้งท้องอยู่เหนื่อยง่ายติดบ้านไม่ชอบออกไปไหนแต่ก็ต้องทำหน้าที่แทนแพรวทุกอย่างรับส่งหลานแล้วก็รวมไปถึงพ่อลบแม่โอนะคะที่คอยรับส่งหลานตลอดทั้งที่บอกให้พักนะคะแต่ก็ยังอยากไปกับหลานค่ะพ่อลบแม่โอสละเวลาจากชัยนาทมาดูแลรับส่งลูกหลานไปเรียนไปเต้นเช้าส่งไปเรียนเย็นไปรับพาไปเรียนเต้นต่อนะคะแล้วก็ป้าแอนเป็นพี่เลี้ยงดูแลน้องโตเกียวเป็นหลักแต่ก็หอบกันไปไปเรียนเต้นกับพี่ตลอดนะคะแล้วก็มีการ พูดอีกว่าเนี่ยแม่กับป๊าปีเนี่ยกับลุงเคนพอมีเวลาว่างเราก็สลับกันไปนะคะทุกคน ซึ่งก็ย้ำว่าในเขตกทมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเดินทางยากลำบากเพราะว่ารถติด แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อเพราะนาริตะเขาชอบอยากเรียนเต้น ทั้งครอบครัวก็เลยส่งเสริมเต็มที่ค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่านาริตะเนี่ยไม่เคยบ่นสักครั้งเลยว่าเหนื่อยทั้งที่เลิกเรียนบ่ายสองครึ่งเรียนเต้นต่อจนถึงห้าโมงเย็นบางวันจนถึงหนึ่งทุ่ม ใจเขารักการเต้นมากๆ อดทนและขยันมากๆ พร้อมทั้งบอกว่าแม่เนี่ยภูมิใจที่สุดเลยนะคะ และเชื่อว่าทุกคนในครอบครัวคงภูมิใจมากๆ รวมถึงแฟนคลับที่รักน้องด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นโพสต์ที่ทางแพรวพราวแสงทองนะคะ ได้มีการมาพูดถึงลูกนะคะ นั่นก็คือน้องนาริตะ นี่แหละทุกคนก็บอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นโมเมนต์ดีๆมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ที่ทางคุณพ่อบิ๊กนะคะ ได้มีการไปร่วมแสดงความยินดี หรือว่าทางครอบครัวของป๊าปีซัน ครอบครัวของแพรวพราวแสงทองเองคือไปหมดเลย แล้วน้องก็คือน่าจะตื่นเต้นด้วยนะคะ ที่เห็นหลายๆคนเนาะไปรวมตัวแสดงความยินดีกับน้องในงานเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ก็มีทั้งกระแสลบไม่ลบด้วยแหละเมื่อวานก็เชื่อว่ามันก็เป็นความสุขของเด็กน้อยคนนึงเนาะทุกคนก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมาสร้างประเด็นดราม่าอะไรใดๆก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่นานๆจะเกิดขึ้นทีตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลิกกันมาเนี่ยน่าจะเป็นงานแรกนะคะที่คุณพ่อได้มีโอกาสไปร่วมงาน เพราะว่างานโรงเรียนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นปัปปีซันไปซะมากกว่านะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็ทำงานหนักด้วยไม่ค่อยมีเวลาด้วย คุณแม่ก็ ด้วยความที่ว่าเลิกลากันไปแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อกันยังไงอะไรนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะพิจารณาในเรื่องนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ มาคุยเรื่องราวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ